สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ product ใหม่ จะเป็นบอร์ด balance แบตเตอรี่ ไม่เชิงว่าบอร์ด balance เป็นบอร์ดแพ็คแบตเตอรี่นะครับ บอร์ดตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นการชาร์จแบตเข้าไปในแต่ละเซลล์ของแบตเตอรี่นะบอร์ด เอ้ยไม่ใช่บอร์ดแบตเตอรี่ของ Milwaukee ส่วนใหญ่ในตลาดที่ว่ามันเสียมันไม่ค่อยส่วนใหญ่มันไม่เสียนะ มันแค่แรงดันแต่ละเซลล์ไม่เท่ากัน ซึ่งไอแรงดันแต่ละเซลล์ไม่เท่ากันนั้นมันความหมายเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังเนาะเริ่มต้นจากไอตัวนี้ M17 M12 6 แอมป์เดี๋ยวก่อน คือภายในของแบตเตอรี่ครับ มันอย่าง M10 M12 เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 3 เซลล์ 3 3S นะฮะ มีบวก มีลบ มีบวก มีลบ มันจะต่อกันแบบนี้ โอเค แล้วก็เป็นขั้วออกมาใช้งาน เป็นขั้วออกมาใช้งาน แต่มันจะถูกขนานกันสู่ 2 ชุดก็คือ 2P โอเค มันจะขนานกันอยู่แบบนี้ ที่ว่ามันไม่เท่ากัน อย่างเช่น เซลล์นี้มีอยู่ 3.1 เซลล์นี้มีอยู่ 2.7 เซลล์นี้มีอยู่ 4.0 เนี่ยเพราะเมื่อเกิดอาการแบบนี้นะครับ มันจะเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ของเราอ่ะ มันจะไม่ชาร์จให้ ไม่ชาร์จให้เพราะว่าคือเซลล์แต่ละเซลล์มันไม่เท่ากัน หรือชาร์จแป๊บเดียวเต็ม แต่เต็มพอถอดออกมาแล้วมาใส่เครื่องมือมันขึ้น2ขีด3ขีดอะไรเงี้ย มันจะเกิดจากปัญหาแบบนี้ซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วเราจะแก้ไขยังไง เราจะแก้ไขยังไง คือผมก็เลยทำเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมาทำสายตัวนี้ขึ้นมา เป็นชุดชาร์จตัวนี้ขึ้นมา ชุดชาร์จตัวนี้จะทำหน้าที่เข้าไปคีบระหว่างแบตเตอรี่ตรงนี้มีสายลบเนาะมีสายบวกดำแดงดำดำดำลบแดงบวก เราจะเอาไปคีบที่แต่ละเซลล์เลย คืออย่างนี้ลบ อันนี้บวก เราจะทำหน้าที่ไอ้ชุดนี้นะ จะชาร์จไฟ 4.2 เนี่ย เข้าไปให้มันเต็ม 4.2 4.2 4.2 ทั้ง 3 ชุด พอมัน 3 ชุดปั๊บในเมื่อไฟมันเท่ากันแล้วอ่ะ มันจะทำให้เครื่องชาร์จเราสามารถชาร์จกลับมาได้ปกติ ก็คือเรา 4.2 เนี่ยมันเท่ากันแล้วเนาะ เราไปใช้งานมันก็เป็น 12.6 มันก็เป็น 12.6 12.6 โวลต์เราก็เอาไปใช้งานได้เลย คราวนี้เมื่อมันเท่ากัน เวลาเรากลับมาชาร์จแรงดัน3ตัวเนี้ยมันก็จะเท่ากัน เวลาเรากลับมาชาร์จ เครื่องชาร์จมันเห็นว่าแต่ละก้อนเนี่ยมันมีแรงดันใกล้เคียงกันมันก็ชาร์จให้ปกติ เนี่ยไอตัวเนี้ยเราจะมาแก้ไขชุดไอแรงดันไม่เท่ากันแบบเนี้ย เครื่องชาร์จตัวนี้สามารถทำงานที่ 2.5 โวลต์ ถึง 4.2 โวลต์ จะทำงานเริ่มทำงานในแรงดันไฟประมาณนี้อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหน อันนี้ เราจะขันน็อตออกมาเนาะเป็นน็อต เป็นประแจดาว ประแจดาวมีรูเบอร์ T10 4 ตัวถ้าเป็น M12 จะมี4ตัวเราถอดออกมาเลย4ตัว แกะออกมาเลย แกะออกมาเลย เอาแกะออกมาแบบนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไหนเป็นขั้วบวกไหนเป็นขั้วลบ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ สังเกตง่ายๆเลยเนี่ยที่มีขีดอย่างเงี้ย แล้วหัวมันเป็นหัวนูน หัวเป็นหัวนูนอย่างเงี้ยขั้วบวก แต่ถ้าเป็นด้านเรียบๆแบบเนี้ย เป็นด้านเรียบๆเลยไม่มีอะไรนูนไม่มีอะไรเลยไม่มีขีดไม่มีร่องเนี่ยอย่างเงี้ยขั้วลบ เห็นไหมเอ่ยโฟกัสไหมเนี่ยอย่างเงี้ยขั้วลบ แบบนี้ก็เหมือนกันแบบนี้ก็เนี่ยเห็นไหมมันขั้วบวกมันจะต่อกับ2ชุดขั้วบวก อันนี้ขั้วลบ ส่วนถ้าเป็นด้านบนอย่างเงี้ยไอ้ชุดบนเนี่ย เราจะไม่รู้ยังไงอันจะเป็นตรงนี้ ขั้วลบนี่เป็นขั้วบวกมันจะมีทั้งหมด3ชุดเห็นไหมมันจะมี3ชุด ชุดละ2ก้อนก็จะเป็น6ก้อน3 3 6แล้วเราจะคีบชาร์จยังไง นี่เลย อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีเซลล์เนี้ย เซลล์ต่ำเราก็มาคีบ เป็นชุดนี้ชุดอาจจะชุดนี้ชุดหนึ่งเราก็คีบไปเลย ชุดนี้อันนี้เป็นฝั่งลบเนาะเราก็คีบเข้าไป คีบเข้าไปเลย ดูให้ถูกขั้วนะครับห้ามผิดขั้วเลยค่ะผิดเครื่องผิดขั้วพังเลย ตัวเครื่องชาร์จเราจะพังเลยอันนี้ขั้วบวกอันนี้ขั้วลบเนาะ อันนี้หัวผมจะทำเป็น2หัวไว้คือเป็นหัว Type C กับหัว Micro USB อย่างแรกเรา test ด้วยหัว Type C ก่อน ผมจะเอาออกขั้วหนึ่งก่อนเนาะ หัว Type C เมื่อเราเสียบไปปั๊บไฟจะติดเป็นสีฟ้าก่อนที่เราจะเสียบเนาะ แต่พอเราหนีบไปปั๊บเมื่อมันทำงาน มันจะเป็นสีแดงเห็นไหมเมื่อมันเต็มมันจะเป็นสีฟ้า โอเคเดี๋ยว ผมจะจับกระแสให้ดูนะครับว่า มัน กระแสไหลอยู่ประมาณเท่าไหร่ บอร์ดตัวนี้บอร์ดชุดชาร์จตัวนี้จะ จ่ายกระแสอยู่ที่2แอมป์นะครับ อันนี้ วัดได้เลยอันไฟวิ่งเข้าอยู่ 1.8 แอมป์ เมื่อเราเนี่ยเราจะทำการชาร์จแบบเนี้ยเราก็ปล่อยแบบนี้เลยแล้วเสียบหัวเสียบสายชาร์จเข้ากับสายชาร์จโทรศัพท์ทั่วไปเลยแล้วก็ปล่อยแบบนี้ไว้เลยจนกว่ามันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าพอมันขึ้นเป็นไฟสีฟ้าเสร็จปั๊บ เราก็ถอดออกมันจะขึ้นเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้ แล้วเราก็เอาออกมา แล้วก็คีบขั้วถัดไปขั้วถัดไปก็ดูลบ ดูให้ถูกขั้วย้ำนะครับต้องถูกขั้ว ก็บวก แต่แบบเนี้ยมันเต็มแล้ว มันไม่เชิงเต็มแล้วมันใกล้จะเต็มแล้ว มันจะติดแค่บอร์ดเดียว ติดแค่บอร์ดเดียว มันใกล้จะเต็มแล้ว ถ้าเป็นบอร์ดนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ลบเนาะอันนี้บวก อีกอันนี้ยังไม่เต็มเนี่ยมันก็จะติด2อันเลย อันนี้ลองหัว Type C เนาะต่อไป เราจะลองเป็นหัว Micro USB บ้าง เปลี่ยนสายก่อน อันนี้เป็นหัว Micro USB เป็นหัว Samsung รุ่นเก่าเนาะ เป็นหัว Micro USB เห็นไหมเอ่ย แล้วก็เสียบเหมือนเดิม เสียบรูอีกรูหนึ่ง เห็นไหมอีกรูหนึ่ง มันก็จะขึ้นเป็น2ไฟ แล้วก็เหมือนเดิมครับใช้เหมือนเดิมดูให้ถูกขั้วก่อน ขั้วลบ ขั้วบวก ไฟมันก็จะติด2ตัวสีแดง2ดวง เราจะทำแบบนี้จนครบทุกเซลล์ทำทีละชุดทำทีละชุด ถอดออกก่อน เราจะทำแบบนี้ทีละชุดเอาไปคีบแบบนี้ทีละชุด คีบลบ อย่างนี้1ชุดจนกว่ามันจะขึ้นไฟ แล้วเราก็ไปคีบอย่างนี้อีก1ชุดจนกว่ามันจะขึ้นไฟสีฟ้าแบบนี้1ชุดพอคราวนี้มันเต็มแล้วมันก็เท่ากับว่าเราชาร์จเต็มทุกเซลล์โดยที่แรงดันเท่ากันหมดแล้ว ก็คือเราก็จะชาร์จเต็มเข้าไปเราจะชาร์จเข้าไป4.2 4.2 4.2 พอมัน 4.2 เสร็จปั๊บคราวนี้เราไปใช้งานเราสามารถเอาไปใช้งานได้เลยเราเช็คแต่ละแรงดันได้เลย วิธีเช็คนี่ เราจะเช็คเราก็เอามิเตอร์จับ เราจะรู้ได้ไงว่าแรงดันไหนก้อนไหนเท่าไหร่ก้อนไหนเท่าไหร่ เราก็อันนี้อย่างเนี้ยเรียบๆอย่างนี้ขั้วลบทิ่มขั้วลบ ฝั่งนี้นูนๆอย่างเงี้ยขั้วบวก ก็ทิ่มเลยอันนี้อย่างเงี้ย 3.9 ต่อไปด้านบนตัวนี้ 4.7 เมื่อกี้ใช่ไหมที่ว่ามันติดไฟเม็ดเดียวมันใกล้จะเต็มแล้ว อันนี้ 4.07 ส่วนฝั่งนี้ด้านบน อันนี้เป็นไฟค่อนข้างต่ำตัวนี้มันเป็นก้อนที่ว่ามีปัญหาผมเลยคัดแยกไว้เอามาเทสให้ดู โอเค ต่อไปแล้วถ้าเป็น M18 ล่ะ M18 ก็ไม่ต่างกันครับ ก็ไม่ต่างกันแต่ M18 เนี่ยชุดเนี้ยมันจะมีทั้งหมด5แถวเป็น5ก้อนเนาะนะเป็น5ชุด เราก็ใช้วิธีเดียวกันเลยคือ ฝั่งเนี้ยเป็นลบ ฝั่งเนี้ยเป็นบวกหัวนูนเป็นบวก หัวเรียบเป็นลบ แล้วก็เช็คไฟ อย่างก้อนเนี้ย 3.9 นี่0อันนี้ก้อนนี้มันเสียเนาะ อันนี้มัน0แต่0ตัวเนี้ยจะดึงไม่ขึ้นถ้าต่ำกว่า 2.5 โวลต์เครื่องชาร์จตัวนี้จะชาร์จไม่ขึ้นครับ อันนี้ 3.9 โวลต์ 3.9 โวลต์อย่างเงี้ยเราสามารถคีบได้เลยแต่ก้อนนี้มันเซลล์ไล่ๆกันแต่เซลล์กลางมันเสีย โอเคครับก็จะเป็นวิธีประมาณนี้ สำหรับ การ ใช้เครื่องชาร์จตัวนี้นะครับตัวนี้ ส่วนราคาเป็นยังไง ชุดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดที่ว่าราคาออกมานะมันก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน150 บาทรวมส่ง ไม่เกิน150 บาทรวมส่งก็คือที่จะได้ไปก็จะเป็นอย่างนี้เลย ได้เป็นจะไปแบบนี้เลยก็คือจะมีสายปากคีบแล้วก็จะเป็นบอร์ดชาร์จอยู่ข้างใน ตัวนี้บอร์ดชาร์จนี้เราก็เสียบใช้ได้เลยตัวนี้เป็นตัวทดสอบของตัวแรกนะครับตัวต่อไปน่าจะสวยกว่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ